เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกม Bedwar กันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเนี่ยเดี๋ยวผมมาเริ่มเกมแรกกันเลยไปนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมดสองเกมนะดูว่าผมจะเก็บได้กี่คิวแล้วก็ ดูว่าผมจะสามารถตีเตียงคนอื่นแตกหรือเปล่านะทุกคนไปกัน และเกมแรกเนี่ยผมได้เป็นสีน้ำเงินนะเดี๋ยวผมก็จะรีบเก็บของแล้วก็ออกไปเลยนะ ต่อมาถึงเกาะตรงกลาง เก็บ emerald ก่อนเลยแล้วกัน ไหน emerald อยู่ไหน นี่ได้แล้วไม่แรกคนผมต้องการอีกเม็ดนึงนะผมจะไปแอบตีบ้านเขา แล้วจังหวะนี้ผมมาเก็บเพชร แล้วก็ ตรงนี้นี่เฮ้ยสีแดงสีแดงประมาทไปแล้ว เดี๋ยวผมกินยาล่องหนนะ เรียบร้อยครับ โดนเดินลอยไปเอาเอาเอาเฮ้ย เลยแล้วไปแล้วเอ้ยตอนนี้ตีแล้ว มาดิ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  มาดิมาดิตายไปเหลืออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งยังไม่รู้ตัวนะตีไปตีไปเฮ้ยตีแรงเอ้ยแรงแรงตีไปอีกเลือดนึงโอ้โหตายก่อนนะ แม่เมื่อกี้เนี่ยผมไปประมาทเขาไปหน่อยนะผมเห็นเขาเลือดเหลือศูนย์แล้วผมก็นึกว่าเขาจะตายไงแต่เขาไม่ตายแต่ตอนนี้มีคนมาบุกฐานผมสีเขียวสีเขียวไปตีตีตีอืมอืมอืมสายไปดีตีสีเขียวสีเขียวตายตายตายเรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้สีเขียวเช็ดออกแล้วนะเหลือแค่สีแดงนะทุกคนแล้วตอนนี้ผมเจอสีแดงแล้วทุกคนเขาใช้ธนูเขาใช้ธนูนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันทันตีเลยครับตีเลยวัดวัด โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับเกมแรกนี้ชัยชนะก็เป็นของเรานะทุกคน เดี๋ยวเราไปกดเกมต่อไปกันเลย แบบนี้ก็จะเป็นแนวออกเกาะเกาะนะมีเกาะเยอะแยะ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ผมได้เป็นสีแดงนะรอบนี้ ผมจะรีบเก็บทองแล้วก็รีบออกไปสู่เดิมนะ ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงเกาะตรงกลางก่อนสีอื่นเลย ผมจะเก็บตรงนี้แล้วก็ไปข้างบน แต่ตอนนี้สีเหลืองมันจะมาแล้วนะผมรีบเลยผมรีบเลยจังหวะนี้ผมรีบ ผมรีบไปเก็บ emerald อันที่สอง รีบไปเก็บ emerald อันที่สอง รีบซื้อยาเลยรีบซื้อยา รีบรีบซื้อยา เฮ้ยมันมีคนมาตีบอกโอ้โห แตกไปก่อนครับตอนนี้ เมื่อกี้เนี่ยผมไม่เห็นนะครับ แล้วผมแค้นสีเหลืองไงแล้วผมแค้นสีเหลืองไง ผมไม่ยอมให้คลิปหยุดเลยนะ มาดิมาดิมีสองคนเหรอผมตัดต่อหน้าต่อตาเลยนะอ๋อ ได้แล้วได้ครับมาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยตีตีใครจะมาเดือดเลยอุ้ยอุ้ยทุกคนเลยสองนะแต่เหมือนคนนี้เขาจะยังไม่รู้ตัวนะผมดูเลือดเลยผมดูเลือดดูเลือดไอ้ตายหนึ่งคนแล้วนะอันนี้เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นตัวเอง ตอนนี้เนี่ยเหลือเตียงของสีเขียวนะที่ยังไม่แตกเดี๋ยวผมจะไปเก็บเข้าไปลายต่อไปเลยตอนนี้ผมขออัพเกาะก่อนแล้วกัน เก็บ emerald กันทุกคนตรงกลาง เดี๋ยวซื้อยาล่องหนแล้วไป เตียงของสีเขียวเลย สีเขียวอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวเก็บอีกสักอันแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยก็ชิวๆไปนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมก็ไปเก็บเตียงให้แล้ว แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยชิลแบบ คลองตรงกลางแล้วนะ ไม่มีปัญหาอะไรมาก ตอนนี้เนี่ยเหลือสีเหลืองอยู่สองคน คนนั้นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนผมก่อน ปาเพื่อนผมปาลูกไฟไปสองลูก โอ้โห ไม่โดนนะ ไม่ ปาผมยังแค้นอยู่ จังหวะนี้ผมปาเอเดอร์ไป เอ้า เอ้าทุกคน เอ้า เอ้ย เอ้ย แล้ว ชิบหายแล้วผมจะตกไหมเนี่ย เอา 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 โอ้โห โอเค โอเค ทุกคน ผมยังรอดนะ ผมนึกว่ามันจะไกลมันไหมครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บสีเหลืองกันต่อเลย อ้าว แล้วตอนนี้เตียงผมแตกนะ สีเหลือง แต่ผมก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขาน่าจะไปบุกฐานผม ผมก็เลยเตรียมตัวในการเอาตัวรอดคนเดียวไปเลย เดี๋ยวผมจะกินยาล่องหนแล้วกัน แล้วก็ลงไปเลย ปึ๊บ เอ้า ชนะเฉย ปัดโถ ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเกมนี้ โดดลงน้ำเลย ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ ฝากดูคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะ ผมไม่ค่อยมีเวลามาทำนะครับ ก็คลิปล่าสุดที่ลงไปก็คือประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเลย ผมไปแล้วครับคน เจอกัน